นี่ นี่ ฉันฉันยังไม่ได้พูดถึงชื่อเขาเลยนะ
เออ
คุณ
เฮ้ยอย่าเขินอย่าเขิน
อะไรวะ
ไอ้ปอนฮอปฮอปดิฮอปดิฮอปฮอปฮอป
เสียใจไหมที่เขาไม่ได้มาวันนี้
อย่าเขิน
ไม่เสียใจ
อยู่ในใจตลอดอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สนุกสนุก
เฮ้ยกล้องรับแคบตลอดไม่ได้นะ
แล้วมันรู้ด้วยฮะ แล้วมันรู้ด้วยฮะ
มันตลกธรรมชาติมาก
มันเกิดอะไรอ่ะงั้นผมให้คุณทักทายเขาเลยดีกว่าอ่ะเป็นรับบทพิธีกรต้อนรับเขาหน่อย
เชิญครับ
อ่า
คุณภูวินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมภูวินจาก Riser Music ครับ
ภูวินภูวินมีสักมุกหนึ่งแม่แนะนำตัว
ตายแล้ว ไม่ได้คิดจะด้วยสิ
จะไม่ถนัดแต่งกลแต่ผมคิดถึงปอนตลอดเวลา
เนี่ย
ได้ยังไงเนี่ย
นึกว่านึกว่าภูอยู่ในจอจริงอยู่ในใจ
ครับ ตามนั้นครับ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไงภูวินอันนี้ไง ผมไม่ชอบแต่งตัวดีๆครับ ผมชอบแต่งตัวปอน
แต่งตัวปอนปอนอ๋อเป็นคนปอนปอนเป็นคนปอนปอน
ๆเอออ่ะมีอะไรอยากสัมภาษณ์เขาไหมฮะคุณปอน
ช่วยผมด้วยครับคุณ ผมโดนเล่นคนเดียวเลยครับ
เอ้ย
คือเอ่อมันมีศิลปินเยอะมากเงี้ย ตื่นเต้นที่จะได้เจอใครเป็นพิเศษไหมครับ
เอ่อตื่นเต้นที่จะได้เจอแฟนๆนะผม เพราะว่าไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย โอ้โหกล้องตัดส่งสุดๆ กล้องตัดขยี้สุด
แล้วอย่างแจสเปอร์นี่ระบุคนไหมครับว่าใครเก่งสุด
ๆนะ
ใครน่าดูสุดก็ได้
ระบุคนไหมครับว่าใครเก่งสุดเหรอ
กล้องรับแคบกูกัน
ถ้าจะรับแคบขนาดนี้ไม่ต้องระบุแล้วมั้ง
อ่า
ลอกกัน
เออที่หนึ่งในใจนี่
แป๊บหนึงแล้วแล้วปอนมึงจับจับมือกับเซันต้าทำไมเนี่ย
ผมไม่แต่แล้วผมไม่แต่แล้ว เฮ้ยผมขอโทษครับขอโทษครับตายแล้ว
โอ้โห
ไอ้ปอนฮอปดิฮอปฮอปฮอป
ตายแล้ว
นั่งกันตั้งเยอะอะทำไมไปมองมือปอนล่ะ
ไม่สังเกตอะไรเลยแก รักกันแต่มืออีกคู่อีกแล้ว
ตัด กลับมาส
นะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆนี่นายเป็นตัวแทนที่เอ่อพูดกับ inter fan ได้ด้วยอ่ะเชิญชวน inter fan หน่อยฮะ
ครับผม
โอเคนะ ขอบคุณนะฮะ คุณภูวินนะครับขอบคุณนะครับอ่ะปอนบ๊ายบายบ๊ายบายเขาหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ไม่อยากเห็นคนอื่นนะอยากเห็นทุกคนน่ะ ตัดมาคนเดียวทำไมอ่ะ
เออ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ
นะเดี๋ยวมึงนะโน่นนะครับ
โอเคบ๊ายบายนะภูวินขอบคุณนะครับ
ได้ครับเจอกันครับ
ขอบคุณนะครับ คนเดียว
ใช่แล้วจะว่าไปนี่เรา
แกล้งแกล้งสองคนนี้บ้างนิดโดนเยอะแล้ว
เราพวกเรา
ดูหาพรรคพวกนะ